ครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้น บอกกับผมว่า รับซื้อเหรียญให้รับซื้อเหรียญที่ ไม่ต้องสังเกตอะไรหน่อยนะครับ ในคลิปนี้ก็จัดตามคำขอนะครับ ในคลิปนี้ให้เหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ต้องดูตำหนิอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องดูว่าหางอักษรตัวนี้จะไปชิดตัวนี้จะชิดขอบอย่างโน้นอย่างนี้ จะแหว่งตรงนี้จะห่างตรงนั้น ไม่ต้องสังเกตเลยนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนเลยนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบสีทองเหลืองแบบพระเสเล็กนะครับ แต่ต้องดูปีพศที่ผลิตหน่อยนะครับ แบบที่ผมจะรับซื้อนะครับ ต้องเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ดูแค่ว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดูว่าอักษรตัวนี้จะไปชิดตัวนั้น อักษรตัวนี้ จะไปห่างตัวนั้นอะไรประมาณนี้ไม่ต้องดูนะครับ จะเก่าจะใหม่ขายได้แน่นอนนะครับ ผมรับซื้อทุกสภาพทุกเหรียญเลยนะครับ ขอแค่ว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนแบบนี้นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ หายากอยู่นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนที่หายากเลยนะครับ หายากในอันดับที่หนึ่งในเหรียญ ห้าสิบ สตางค์แบบหมุนเวียนรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่ผลิตนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์แบบหมุนเวียนรุ่นนี้นะครับ ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อนะครับ ดูทั้งสองด้านเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ดูตามภาพเลยนะครับ ถ้าว่ามีนะครับ ดูแล้วเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ จะเก่าจะใหม่ผมก็รับซื้อทุกสภาพนะครับ ถ้าเหรียญผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ราคาของเหรียญนั้นนะครับ ยิ่งสวยก็ยิ่งแพงนะครับ หากว่ามีนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นผมให้ทุกคลิปนะครับแต่หลายคนหลายท่านชมคลิปไม่จบ นะครับ ก็จะบอกว่าผมไม่ได้ให้ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นนะครับ ผมจะให้ไว้ ที่ท้ายคลิปนะต่อไปนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อครับผมนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ